ดิฉันนางสาว
ขนาดตัวเองยังจำชื่อตัวเองไม่ได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิทธินิสา ฤทธิสิงห์ค่ะ เป็นตัวแทนจากนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก จะมาพูดความรู้สึกในวันนี้สำหรับคณะอาจารย์นะคะ ก็ ขอบคุณแล้วก็ รู้สึกมีความภูมิใจที่ได้จบจากที่นี่ค่ะ อาจารย์เป็น คนที่คอยให้คำปรึกษา คอยให้คำแนะนำ แล้วก็คอยตักเตือนเวลาที่เรา ทำอะไรไม่ดี สำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ สำหรับความรู้สึกสำหรับเพื่อนๆนะคะ ก็ อยู่ด้วยกันมาห้าปีสำหรับตัวดิฉันเองนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาห้าปี มีทั้งทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง จะทะเลาะกันมากเป็นส่วนใหญ่เวลาที่ทำงานแล้วก็จะมีปัญหากันตลอด แต่เราทุกกิจกรรมพวกเราทุกคน เต็มที่แล้วก็สนุกสนานกับทุกๆกิจกรรม ก็ดีใจค่ะที่เราได้จบด้วยกัน อยากจะขอโทษเพื่อนๆ ถ้าตัวดิฉันเอง ทำอะไรให้เราไม่เข้าใจกันก็อยากให้เราทุกคนรักกัน ทุกคนจะอยู่ในความทรงจำของเราตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้พี่ขวัญหรือ